สวัสดีครับผมก็มาเจอผม MR.ISEEYOU นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บโยกังนะครับ การปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่สามกันยายนนะครับผมสองห้าหกสามนะครับผม ก็เป็นไปตามคาดคาดเดานะครับผมว่าการสร้างตัวละครของเกมโยกังเนี่ย มันเรียงลำดับกันอยู่นะครับ ก่อนหลังของอาชีพซึ่งไม่ได้เรียงตาม ระบบเกมที่มัน มันอะไร ตอนอาชีพตอนเปิดเกมใหม่ๆอาชีพไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับผมแต่มันเรียงตามเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาชีพที่ต่อจากหมอการสร้างตัวละครก็คือนินจานะครับผมก็เป็นไปตามคาดนะครับผมนินจาเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตี้ผมก็เสียดาย นะครับตี้ผมก็เสียดายที่สัปดาห์นี้ไม่มีอาชีพนินจานะครับผม ไม่มีอาชีพนินจานะครับผมหายไป ห้าสิบเปอร์ ส่วนหารไม่เป็นไร นะผมไม่เป็นไร นะผมต่อมากิจกรรม buff party ต่อนะครับ buff party สี่ถึงเจ็ดเนี่ยสำคัญนะครับผมนะคนน่าจะจองพื้นที่เวลตั้งแต่วันนี้เปิดเซิร์ฟนะครับเพราะว่า วันที่สามไปต่อถึงวันที่สี่ก็คือเที่ยงคืนของวันที่สามเที่ยงคืนของวันที่สามวันนี้ก็คือวันที่สี่ นะครับ ก็เริ่มกันเวลกันยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวภาวนาบ้านผมฝนอย่าตกไฟอย่าดับฟ้าอย่าร้องนะครับ นะก็จัดไปตี้ใหญ่นะครับอาจจะมี stream ตี้ใหญ่ตี้เล็กจะเป็น stream วันที่เจ็ดนะครับผมวันหมด buff party จะพยายามเวล นะครับผมนะถ้าใครจะมาช่วยเวลก็ได้วันที่เจ็ดนะครับแล้วเจอกันนะครับ ส่วนคุมหนุ่มเอ่อหนุ่ม ชุดคุมหนุ่มรอเมืองสยามกับสาวงามพระนครนะครับผมก็ ยังไม่ลดราคานะครับผม มันจะค่อยๆลดในสัปดาห์ที่ทิ้งท้ายนะครับก่อนจะสิ้นเดือนนะครับผมมันจะค่อยๆลดราคาลงนะตามระเบียบนะครับผมนะ คุณค่ามันจะลดลงนะครับผมแล้วก็พอหมดคุณค่าก็พาไปแยกเล่นแล้วก็เอาไปบวกเสริมพลังคุมนะเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ประสิทธิภาพการบวกไอเทมนะฮะยังคงอยู่จนถึงวันที่สิบกันยาสองห้าหกสามนะครับผมนะใครจะข้ามก็ข้ามใครจะบวกก็บวกจัดไปไฟกระพริบนะครับ อ่ะจากนั้นก็มีกิจกรรมอะไรต่อนะครับผมกิจกรรมที่ซอนอูยังคงมีเหมือนเดิมนะครับผมกำจัด monster หนึ่งร้อยตัวแบบจ่ายตังกับไม่จ่ายตังนะครับผม นะ แล้วก็กิจกรรม login ที่ซอนอูนะครับผมนะ รับฟรีนะผมตั้งแต่ตัวละครเลเวลสิบขึ้นไปนะครับผม ดูรีบมากพิมพ์วันซ้ำ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ นะฮะสำหรับการแนะนำกิจกรรมนะครับส่วนที่เพิ่มมาก็คืออาชีพนินจาก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน